ด้านลึกและเต็มอารมณ์ที่สุดของข่าว ด่วนขนลุก อิชิอิไร้พ่ายบีจีพุ่งท็อป 3 ไทยลีก ตะลึงโควต้า 8+3 โคตรเชื่อใจแข้งไทย บุรีรัมย์แชมป์เลกแรก ในฤดูกาลฟุตบอลไทยลีกปี 2025-26 ที่ทำให้แฟนบอลทั้งประเทศตื่นเต้นสุดขีดกับการเคลื่อนไหวของทีมใหญ่ ผลงานของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ความเชื่อใจในตัวนักเตะไทยและการยืนหนึ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่แห่งวงการลูกหนังไทยอย่างแท้จริง การพูดถึง บีจี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวขนลุกของแฟนบอลไทยลีกเพราะผลงานของทีมกระต่ายแก้วภายใต้การคุมทีมของโค้ชที่ได้รับการยกย่องอย่างมากในการสร้างทีมมีความสม่ำเสมอ แม้จะไม่ใช่ทีมที่มีงบประมาณสูงสุดในไทยลีก แต่ผลงานของพวกเขาในฤดูกาล 2025-26 ก็โดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง โดยในขณะที่ลีกผ่านไปครึ่งทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดรั้งอันดับ 5 ของตารางมีคะแนนอยู่ใกล้กลุ่มบนซึ่งถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจากศักยภาพของทีมและการเล่นที่ต่อเนื่องแม้อาจไม่ได้อยู่ในเส้นทางแชมป์โดยตรงเหมือน 2 ทีมใหญ่ที่สุดของลีกอย่าง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและราชบุรี แต่สถานะของพวกเขายังอยู่ในท็อป 4 ท็อป 3 ที่หลายคนคาดหวังกันไว้และแสดงให้เห็นว่าเป็นทีมที่พร้อมท้าทายทุกคู่แข่งด้วยเกมรุกเป็นหลัก และมีความทนทานในการแข่งขันสูงจนหลายฝ่ายกล่าวถึงว่าไร้พ่ายในบางช่วงแม้จะมีความจริงบางประการในผลการแข่งขันรายวันที่ออกมาแพ้บ้างในบางนัด แต่ความต่อเนื่องและความกระหายในชัยชนะยังคงโดดเด่นเสมอ สยามสปอร์ต ที่น่าจับตามองยิ่งกว่านั้นคือการที่แฟนบอลและนักวิจารณ์ต่างพูดถึง โควต้า 8+3 ซึ่งอาจทำให้หลายคนสับสนกับระบบโควต้าเดิมที่ใช้ในไทยลีกแต่โดยหลักการแล้วระบบโควต้าผู้เล่นต่างชาติของไทยลีกในฤดูกาล 2025-26 เปิดโอกาสให้สโมสรสามารถลงทะเบียนนักเตะต่างชาติได้มากถึง 7 คนและจัดตัวจริงได้สูงสุด 5 นักเตะต่างชาติพร้อมนักเตะจากสมาคมฟุตบอลอาเซียนอีก 2 รายในไซตัวจริง ซึ่งระบบนี้บางครั้งถูกแฟนบอลเรียกแบบไม่เป็นทางการว่าโควต้า 8+3 ในการจัดหนักเรื่องต่างชาติและอาเซียน แต่ตัวจริงในสนามสามารถใช้ผู้เล่นต่างชาติผสมกับผู้เล่นไทยอย่างลงตัวเพื่อเพิ่มคุณภาพแข่งขันในลีกที่มีระดับสูงขึ้นจากปีที่ผ่านมา วิกิพีเดียบวก1เรื่องนี้สร้างความตื่นตะลึงทั้งในแง่บวกและแง่ลบสำหรับวงการฟุตบอลไทยเพราะในเมื่อโควต้าเปิดกว้างอย่างนี้ทีมต่างชาติจึงเดินทางเข้ามายังไทยลีกมากขึ้น และบางคนกังวลว่าโอกาสในการลงสนามของผู้เล่นไทยอาจลดน้อยลง ซึ่งก็มีเสียงจากหลายฝ่ายว่าระบบดังกล่าวจะต้องได้รับการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพื่อไม่ให้ทีมชาติไทยพลาดโอกาสในการพัฒนานักเตะไทยรุ่นใหม่ฝีเท้าดีหลายรายที่กำลังแจ้งเกิด เดลินิว กลับมาที่ BG ปทุมยูไนเต็ดบทบาทของทีมนี้ที่กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การวางแผนระยะยาว การหว่านเมล็ดพันธุ์นักเตะและระบบที่เข้มแข็ง ประกอบกับการให้โอกาสดาวรุ่งไทยได้ลงสนามและพิสูจน์ตัวเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้แฟนบอลหลายคนยกย่องว่าการผลักดันนักเตะไทยและให้โอกาสพวกเขาในลีกสูงสุดนั้น เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมยังคงแข็งแรงและมีฟอร์มการเล่นที่น่าชื่นชม แม้จะเจอกับคู่แข่งที่มีนักเตะต่างชาติคุณภาพสูงก็ตาม ในด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นต้องบอกว่าเป็น มหาอำนาจลูกหนังไทย ตัวจริงที่ไม่เคยยอมลดระดับความยิ่งใหญ่ลงไปในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะในปี 2024-25 หรือที่เพิ่งจบไปไม่นานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกประกาศให้เป็นแชมป์ไทยลีก 1 ฤดูกาล 2024-25 อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นแชมป์ลีกครั้งที่ 11 ในประวัติศาสตร์ของสโมสร และยืนหนึ่งเหนือทีมอื่นๆ ด้วยผลงานที่สม่ำเสมอและแข็งแกร่งในทุกการแข่งขัน เช่นเกมที่พวกเขาเก็บชัยชนะต่อเนื่อง หรือบางนัดแม้จะแพ้ แต่ก็ยังคงผลงานระดับสูงในตารางคะแนน ซึ่งสะท้อนถึงระบบการจัดการทีมและความมุ่งมั่นในการรักษามาตรฐานสูงสุดในวงการฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่อง วิกิพีเดีย การเป็นแชมป์เลกแรกสำหรับทีมอย่างบุรีรัมย์มีความหมายลึกซึ้งยิ่งกว่าเพียงแค่ถ้วยรางวัล เพราะมันบอกเล่าถึงความมุ่งมั่น การใช้ผู้เล่นไทยและต่างชาติผสมผสานกันอย่างลงตัว และการบริหารทีมที่พร้อมสำหรับการท้าทายทุกเป้าหมายทั้งในประเทศไทยและในระดับเอเชียด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อทีมต้องแข่งใน AFC Champions League หรือรายการระดับนานาชาติที่ต้องเผชิญกับสโมสรจากประเทศที่มีฟุตบอลอาชีพเข้มแข็งกว่า ซึ่งการได้แชมป์เลกแรกหมายถึงความมั่นใจและจิตวิญญาณที่แน่วแน่ที่จะสานต่อความสำเร็จในทุกเวที แน่นอนว่าการได้เห็นทีมไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ BG ปทุมยูไนเต็ดต่อสู้กันในลีกในแมตช์ใหญ่หลายครั้งได้สร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำให้กับแฟนบอลทั่วประเทศ เพราะในบางนัดที่พวกเขาพบกันมักจะเป็นเกมที่เข้มข้น มีประตูสวยๆ และบทสรุปสุดมันที่ทำให้คนดูต้องลุ้นจนวินาทีสุดท้าย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยลีกกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มีคุณภาพสูงขึ้นและเข้มข้นมากขึ้นกว่าที่เคย ยิ่งไปกว่านั้นในฤดูกาลล่าสุดแม้ว่าบทสรุปสุดท้ายของบางคู่จะออกมาแพ้ชนะอย่างชัดเจน เช่นเกมที่ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 3-0 ซึ่งส่งผลให้ BG แม้ยังรั้งอยู่ในท็อปตารางแต่ก็ต้องกลับไปทบทวนองค์ประกอบในทีมและวางแผนปรับปรุงในอนาคต เพื่อกลับมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นในเกมนัดถัดไป สยามสปอร์ต อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างสีสันและความตื่นเต้นคือการที่ทีมไทยลีกกำลังก้าวขึ้นมาติดอันดับ 8 ของเอเชีย จากการจัดอันดับของเอเชีย ซึ่งทำให้ประเทศไทยได้รับโควต้าแข่งขันในระดับ AFC มากขึ้นนั่นหมายความว่าโอกาสที่ทีมในไทยลีกจะได้เข้าไปแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีกหรือรายการระดับทวีปยิ่งเปิดกว้างมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อไทยลีกได้รับการจัดอันดับสูงสุดเมื่อเทียบกับลีกในภูมิภาคเดียวกัน ซึ่งสะท้อนถึงพัฒนาการของฟุตบอลไทยที่ได้ก้าวขึ้นมาติดระดับท็อปของเอเชียในหลายมิติ เช่นการเข้าถึงโควต้าแข่งขันระดับทวีปและการพัฒนามาตรฐานลีกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น Facebook ในมุมมองของแฟนบอลเองเรื่องราวของผู้เล่นไทยที่ได้รับความไว้วางใจมากขึ้น ทั้งจากสโมสรและโค้ชชั้นแนวหน้าในลีก เช่น BG ปทุมหรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่ทำให้นักเตะดาวรุ่งไทยได้รับโอกาสแจ้งเกิดและพิสูจน์ฝีเท้าในระดับสูงกว่าเดิม ซึ่งส่งผลดีต่อทีมชาติไทยโดยตรงเพราะเมื่อผู้เล่นไทยได้ลงสนามสม่ำเสมอในลีกสูงสุดของประเทศไทย มันคือการสะสมประสบการณ์อันมีค่า และช่วยให้ทีมชาติไทยมีตัวเลือกที่มีคุณภาพมากขึ้นในเวทีระดับนานาชาติ สรุปแล้วข่าว อิชิอิไร้พ่ายบีจีพุ่งท็อป 3 ไทยลีก ไม่ใช่แค่หัวข้อธรรมดาแต่เป็นเรื่องราวแห่งการตื่นตัวของวงการลูกหนังไทย ที่มีหลายองค์ประกอบผสมผสานทั้งความสำเร็จของทีมใหญ่ การพัฒนาโควต้าผู้เล่นต่างชาติ และอาเซียนที่มีผลต่อการแข่งขัน การให้โอกาสผู้เล่นไทยผลิดอกออกผล และการเติบโตของลีกไทยให้ก้าวขึ้นสู่เวทีเอเชียอย่างแท้จริง